ครับผมจาก Get Import นะครับผมวันนี้ก็มานำเสนอนะครับรถ ATV นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับตัวนี้ล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอย สิบสอง นิ้วเลยนะครับผมนะฮะสวยงามมากเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะครับผมมาพร้อมกับนี่ครับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม เป็น แอล อี ดี สี่ดวงเลยนะครับผม ไฟหน้าอีกสองไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพร้อมเลยนะครับผม นี่นะครับดอกยางนะครับสวยมากครับล้อขนาด สิบสอง นิ้วนะครับเป็นแม็กอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมนี่นะฮะ นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นยอดนิยมรุ่นครับรุ่นนี้ทนทานมากนะครับผมอ่าสี่จังหวะนะครับนะใช้แล้วคาร์บูเรเตอร์นะครับผมเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้าเก้าหนึ่งเหมือนมอเตอร์ไซค์บ้านเรานะครับผมอะไรก็สามารถใช้เทียบกับมอเตอร์ไซค์ในบ้านเราได้เลยนะครับผมนะฮะเป็นรุ่นที่คุ้นเคยมากนะครับอ่านะครับร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก็สามารถที่จะดูแลได้ หรือลูกค้าสามารถดูแลเองได้ได้เองเลยนะครับผมนะฮะผมอ่าตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเกียร์นะฮะเดินหน้าสี่ถอยหลังหนึ่งนะครับเดินหน้านะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับถอยหลังก็นะครับกดลงมาหนึ่งนะครับผมนะฮะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนะฮะมาพร้อมกับนะฮะคาร์บูเรเตอร์นะครับผมที่ดูแลรักษาง่ายนะครับผมนะฮะ นี่ครับแล้วก็นี่ครับมาพร้อมกับนี่นะครับตะแกรงเหล็กข้างหลังขนาดใหญ่นะครับสามารถใส่สัมภาระได้นะครับมีทั้งตะแกรงเหล็กข้างหลังและก็ข้างหน้าเลยนะครับผมนะครับ นี่ครับ ล้อสวยมากเลยครับรุ่นนี้นะครับ ข้างหลังนะครับมาพร้อมกับท่อไอเสียปลายคู่นะครับตัวนี้ออกทั้งสองท่อนะครับผมเสียงนุ่มเพราะเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยท่อไอเสีย นะครับออกคู่เสียงนุ่มเพราะนะครับ โช้คหลังขนาดใหญ่นะครับรับน้ำหนักกันสามร้อยกว่ากิโลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยเพลาหลังนะครับเป็นเพลาขับเหมือนรถยนต์นะครับทนทานมากครับผมนี่นะครับใช้เพลาขับนะครับผม นี่ครับมาด้านนี้นะครับผม อ่าด้านนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นเบรกเท้านะครับผมนะครับเบรกเท้าเบรกหลังนะครับแล้วก็นะครับที่สวิตช์น้ำมันเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม ครับนี่ฮะเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผมลูกค้าสามารถดูแลเองได้เลยเป็นน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะบ้านเราได้เลยครับกระป๋องเล็กกระป๋องเดียวนะครับผมนะฮะนี่ก็จะมีแผ่นป้องกันความร้อนให้เรียบร้อยนะครับผมเนี่ยจากท่อไอเสียนะครับผมนะครับ อ่านะครับตัวนี้ก็คันเร่งนะครับคันเร่งเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยครับผมนะครับเบรกนะครับผมเบรกหน้านะครับผมนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นคลัตช์มือนะครับผม นะครับตัวนี้เป็นคลัตช์มือนะครับผมนี่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นที่สตาร์ทเครื่องนะกดอย่างนี้สตาร์ทเครื่องนะครับที่เปิดไฟหน้านะครับผมนี่ครับเปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แต่ นะครับนะครับเรือนไมล์นะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับผมนี่ครับเรือนไมล์ตัวนี้โชว์พลังงานแบตเตอรี่นะฮะตัวนี้สวิตช์ไฟนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับผม นะครับนี่จะโชว์แบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่เต็มอยู่นะครับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่มีตำแหน่งเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับนี่เราพอเราเปิดสวิตช์ไฟแล้วก่อนสตาร์ทต้องบีบเบรกทุกครั้งนะครับนะอันนี้จะเป็น safety จากโรงงานนะถ้าไม่บีบเบรกสตาร์ทไม่ติดนะครับนะต้องบีบไว้แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับผมเนี่ยกดตัวนี้นะครับผม อ่าสตาร์ทติดง่ายเลยทีเดียว ฟังเสียงนะครับเสียงนุ่มเพราะมากนะครับผม นะครับเสียงนุ่มเพราะมากเลย นะครับผมนะฮะสนใจทักมาที่ ไลน์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ATV หนึ่งสองสาม นะครับผมทักมาได้เลยนะครับนะฮะลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับผมนะครับนี่ฮะลูกค้าจะได้ตามคลิปนี้เลยนะครับผม นี่นะครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ ATV หนึ่งสองสาม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ